Ze-Oil น้ำมันสกัดเย็นจากธรรมชาติ 4 ชนิด 02-891-5444 082-444-2211
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาพบกับช่วง Eat MR เช่นเคยนะคะ สาระดีๆเกี่ยวกับอาหารและโภชนาการนะคะ ที่จะช่วยคุณผู้ชมในการดูแลสุขภาพ ในวันนี้นะคะเรามาด้วยเรื่องของไตนั่นเองนะคะ เรามีวิธีฟอกไตด้วยอาหารมาฝากกันนะคะ จะทำยังไงแน่นอนว่าอยู่กับคนเดิมค่ะ อาจารย์รุตสุวรรณเสรีเกษมค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงโรคเรื่องของตับการดูแลตับกันไปแล้ว
ครับ
ในวันนี้มาด้วยเรื่องของไตกันบ้างนะคะ
ไตครับ
ไตเนี่ยรู้เลยว่าโหยคนที่เป็นโรคไตเนี่ยน่าสงสารมากๆ
ครับ
ยิ่งต้องฟอกไตด้วยแล้วเนี่ยโอ้โหทรมานทรกรรมเสียเงินเสียทองเสียเวลาเสียทุกอย่างเลยอืม
ใช่ครับแล้วมันเป็นภาระให้กับลูกหลานและคนรอบข้างด้วยนะครับแล้วคนที่เป็นเนี่ย
อืม ค่ะ
น้องแพทคิดดูอะฮะ ทานอาหารเนื้อสัตว์ก็ไม่ได้
อืม
มากเกินไปก็มีปัญหาทานผักอะไรก็มีปัญหาทานน้ำอะไรก็มีปัญหาทานอะไรไม่ได้เลยอะ
ค่ะ อืม ค่ะ คือข้อห้ามเยอะแยะมากมาย
โอ้โหเยอะมากแม้กระทั่งทานน้ำแข็งก็ต้องอมเลยฮะทานน้ำดื่มเป็นแก้วยังไม่ได้เลยเวลาฟอกไตแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ ที่อาจารย์เคยบอกว่าเวลาปัสสาวะก็ไม่ค่อยออก
โอ้ไม่ออกเลยฮะเวลาเป็นโรคไตแล้วเนี่ยปัสสาวะไม่ออกเนี่ยเป็นเพราะไตมันไม่ทำงานมันต้องไปฟอก
อืม อือฮึ ทรมานค่ะ
ของเสียในไตมันเยอะ
อืม
<coughs> โทษนะ <coughs> ที่ว่าไตเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ผมว่านั่นเป็นปัญหาระดับชาติเลย
อืม
นะครับเพราะอาหารที่เราทานทุกวันนี้เนี่ยผมเน้นเลยว่าเกลือ เกลือทุกวันนี้เนี่ยเราคุยกันหลายครั้งใช่ไหมฮะเกลือทุกวันนี้มันมีมาด้วยกันเนี่ยอยู่3รูปแบบด้วยกัน
ค่ะ
ตัวแรกคือโซเดียมคลอไรด์ โซเดียมคลอไรด์ก็คือเกลือเค็มๆที่เราทานกันอยู่เกลือแกง
ค่ะ ที่บ้านค่ะ
เราใช้กันแบบเยอะมาก ในอุตสาหกรรมเกี่ยวกับ พวกไส้กรอกเอยของ
ค่ะ
อะไรต่างๆที่ต้องเก็บแห้งๆเลยใช้แบบล้นมากเลย
อืม อือฮึ
อาหารกระป๋องก็ใช้เกลือเยอะมาก
ค่ะ
ตัวต่อมาก็เป็นผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมต
อืม
เราก็ใช้กันเยอะมาก
ค่ะ
แล้วก็ในขนมปังก็โซเดียมไบคาร์บอเนตผงฟู
ค่ะ อืม
ทั้งหมดคือเกลือ เกลือแล้วที่เราทานเข้าไปเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ว่าร่างกายต้องคอยกำจัดมันออกไป ที่ว่าปัญหาที่เราทานเข้าไปเนี่ย มันต้องทานตัวที่กำจัดเกลือได้ดีนะคือน้ำแต่ทุกวันนี้เราทานน้ำกันก็ผิดวิธีนะครับแล้วก็ทานน้ำกันน้อย
ค่ะ อืม
นะครับอาหารที่เราทานเข้าไปเต็มไปด้วยเกลือพวกนี้มันก็กลายเป็นภาระ นะครับทำให้ไตต้องทำงานหนัก
อืม
ที่เราไม่ดูแลไตเนี่ยเวลาไม่ดูแลไตเนี่ยก็เกิดปัญหาจริงๆแล้วไตเนี่ยมันก็ค่อยๆแสดงค่าโดยตัวของมันเองออกมาตลอดเวลานะครับ อย่างไตเนี่ยคนมีปัญหาโรคไตอันดับแรกเลยสมมติเรายังไม่เป็นอะไร เราทานของเราสังเกตตัวเองง่ายๆอันดับแรกเลยว่า ฉีกมาในเวลาฉี่นะฮะหรือปัสสาวะออกมาเนี่ย มันขุ่นไหม
อืม
มีโปรตีนขาวๆหลุดออกมาไหมนะครับเพราะเขาเรียกโปรตีนไข่ขาว
ค่ะ
มีฟองเหมือนมันคล้ายๆฟองเบียร์นะครับออกมาในโถปัสสาวะเราหรือเปล่านะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าเราสังเกต2ตัวนี้เป็นหลักเนี่ยเราจะเข้าใจนะฮะแล้วฉี่เนี่ยฉี่ออกมาเนี่ยมันจะเข้
ค่ะ
มมากนะครับ
อืม
มันก็จะมีปัญหา
ค่ะ
เรื่องไตเนี่ยเราคุยกันมาเนี่ย2ครั้งแล้วนะครับที่ว่าผมจะคุยเรื่องโรคไตเนี่ยในมุมมองของทัศนะแพทย์แผนจีน
ค่ะ
ถ้าเราเป็นโรคไต ในแผนปัจจุบันเนี่ย หมอจะรักษาที่ไต
อืม
ถูกไหมครับ
พุ่งไปตรงนั้นเลย
พุ่งไปตรงนั้นเลย แล้วก็ไปจัดการเรื่องของเสียต้องไปเอาไปฟอกไตเอาของเสียออกมา
อืม ค่ะ
โดยต่อท่อออกมานะครับ
อืม
แล้วต่อท่อออกมาต้องไปล้างอาทิตย์หนึ่ง3ครั้ง
ค่ะ
นะครับ ซึ่งหมอทำตรงนั้นมันไม่ผิดหรอกฮะแต่ในทัศนะของแพทย์แผนจีนเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วมองที่ตรงนั้นตรงเดียวไม่ได้ มันต้องมองที่ ปอดฮะ
อืม
คนละเรื่องเลย
ค่ะ
นะครับ
อ้อ
ถ้าปอดเนี่ย เราไม่ได้มองที่ไตอย่างเดียวแพทย์จีนเนี่ยแพทย์แผนจีนเนี่ยมองที่องค์รวม
ค่ะ
แพทย์แผนจีนมองที่องค์รวมมองที่ปอด เพราะปอดเป็นตัวกำเนิดน้ำ เป็นตัวกระจายน้ำแล้วมีม้ามเป็นตัวลำเลียงน้ำ
อืม อืมค่ะ
ม้ามนะครับ แล้วที่ ปอด มาที่ม้าม ม้ามเป็นตัวลำเลียงน้ำมาที่ไต
อืม
นะครับ โดยทั้ง3ตัวเนี้ย ม้ามปอดไต
ค่ะ
นะครับม้ามปอดไตเนี่ยมันต้องมีพาหะเป็นตัวพามาน้ำเนี่ยก็คือเลือดฮะ
อืม
เพราะฉะนั้น ในการ ดูแลโรคไตของแพทย์แผนจีนเนี่ย สิ่งที่เขาต้องบำรุงเนี่ยเขาต้องบำรุงสามอย่าง บำรุงม้าม
ค่ะ
บำรุงปอดบำรุงไตและก็บำรุงเลือด
อืม อืม ค่ะ
เพราะว่าเลือดเนี่ยเป็นตัวพาหะเป็นตัวพามา
อืม
พอดีผมมีเคสผู้ป่วยนะครับที่อยู่ตรงราชบุรีนะฮะไม่ได้เอาเคสตัวนั้นมาก็ผู้ป่วยคนนี้เนี่ยก็ค่าครีเอตินีนเนี่ยขึ้นไป17กว่านะครับสูงมาก
อืม คือค่าอะไรนะคะอาจารย์
ค่าของไตนะค่าของเสียของไต
ค่ะ ค่ะ
ปกติเนี่ยค่าตัวนี้มันต้องไม่เกิน
ค่ะ
1.7 นะครับ ของคนนี้ขึ้นไป17กว่า
โอ้โฮ
ผมก็ดูแลแล้วก็ไปฟอกไตเนี่ยอาทิตย์ละ3ครั้ง แล้วก็มีปัญหาที่ว่าฉี่ไม่ออก
ค่ะ
นะครับเราเข้าไปดูแลนะครับอาการของค่าของเลือดตัวนี้ค่าของเสียลงมา เหลืออยู่ประมาณ6นะครับเหลืออยู่6ในระยะเวลาเดือนหนึ่งนะฮะ
ค่ะ แค่1เดือนเท่านั้นเองค่ะ
1เดือนครับ แล้วก็ อาการฉี่เนี่ย จากที่ฉี่ได้ครั้งละหยด2หยดเนี่ย
อือฮึ
ก็ฉี่ได้เป็นถ้วยได้ครับ 2ถ้วยต่อวัน3ถ้วยต่อวัน
อืม ค่ะ
นะครับ ที่ว่าฉี่อ่ะฉี่มันก็มี2แบบเราต้องดูฉี่ออกมาถ้าฉี่ออกมาใสๆขาวๆไม่มีกลิ่นเนี่ยแสดงว่ามันไม่ผ่านไตนะครับแปลว่าเป็นคือ ไตไม่ได้กำจัดของเสีย
ค่ะ
แปลว่ามันออกมาจากปอดโดยตรง
อ
อันนี้ถือว่าใช้ไม่ได้
ืม ค่ะ
ถ้าฉี่ที่ดีเนี่ยมันต้องมีสีเหมือนสีน้ำชา
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีกลิ่นอ่อนๆนะครับ
อืม
แต่ว่า
คือใสไปก็ไม่ดีอีก
ใสไปก็ไม่ดี
อืม
แพทย์แผนจีนก็เลยมองอะไรที่มันเป็นค่อนข้างจะองค์รวมแล้วก็ให้ความสำคัญมาก
ค่ะ
ที่ น้องคนนี้เนี่ยฉี่ออกมาเวลา3แก้ว 2-3 แก้วเนี่ยก็ดีค่าของไตก็ลด เวลาฟอกไตเสร็จเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยน้องคนนี้เขาจะเพลียมาก เวลาเพลียมากเนี่ยนะ แล้วก็จะไม่มีแรงไม่อยากทำอะไร
อืม ค่ะ
นะครับ เวลาฟอกไตเสร็จก็ต้องพักก่อนแล้วผิวเนี่ยจะ แห้ง
อืม
คันดำคัน
ค่ะ
ค้ำแล้วก็คัน
เรียกว่าดำๆเกร็งๆแบบนั้นเลยค่ะ
ใช่ เพราะว่าปอดเนี่ยมันเป็นตัวคุมผิวหนัง
อืม
ในทัศนะแพทย์จีนนะครับเขาเรียกว่า
ค่ะ
อวัยวะห้าเนี่ยปอดคุมเกี่ยวเรื่องผิวพรรณ นะครับแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวเรื่องโรคกระดูก
อืม
ไตคุมกระดูกนะครับน้องคนนี้ก็มีปัญหาเกี่ยวเรื่องผิวหลังจากเราเข้าไปดูแลเราก็ให้น้ำมันตัวนี้เข้าไปทาน แล้วก็ดูแลเรื่องอาหารนะครับ จะทำไงให้เลือดมันดีขึ้น
อืม
ทำยังไงให้ไตดีขึ้นตับดีขึ้น
ค่ะ
ไตดีขึ้นปอดดีขึ้นม้ามดีขึ้น
อือฮึ
แล้วก็ให้เลือดดีขึ้น ค่าของเลือดลงมาจาก17เหลืออยู่6นะครับ ค่า ของการฉี่ออกมาเนี่ยก็ดีขึ้นนะครับผิวพรรณก็ดีขึ้นแต่สิ่งต่างๆเหล่านี้มันสะท้อนถึงว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าก่อนที่เราจะเป็นโรคไตกันเนี่ย
ค่ะ
เราควรดูแลไตกัน
อืม
ให้ความสำคัญมาก
ค่ะ
เพราะว่าทัศนะแพทย์แผนจีนเนี่ย ไตเนี่ยเขาเรียกว่า เป็นสารชีวิตหรือสารเป็นทุนต้นกำเนิดเลย
อืม
เรียกสารจริงอย่างพ่อแม่เราเนี่ยสารเนี่ยเวลามีเราขึ้นมาเนี่ย สารจริงตัวนี้มันจะเกิดเราขึ้นมาเกิดที่ไต
อืม
ไตเป็นธาตุแม่
ค่ะ
ทั้งหมดเลยนะฮะ
อืม
สารจริงตัวนี้เลยสารก่อกำเนิดขึ้นมาเนี่ยถ้าเราอายุมากขึ้นเราใช้อย่างฟุ่มเฟือยมันก็จะหมดไป ทีนี้เราจะเติมสารจริงตัวนี้ยังไงเนี่ยมันก็ต้องอยู่ที่อาหาร
ค่ะ
อาหารที่เราทานเนี่ยเราทานอาหารยังไงเนี่ย ซึ่งไม่ไปทำลายไต
อืม โอ้ยฟังดูเหมือนจะยากนะคะเพราะที่อาจารย์พูดมาตอนแรกเนี่ย <laughs> มันครอบคลุมแทบทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเกลือผงฟูผงชูรสมันมีอยู่แทบทุกอย่างเลยค่ะอาจารย์เราจะมีวิธียังไงดีคะ
ครับ ครับ อ้าว ครับก็วิธีการเราก็เลี่ยงของเค็ม
อืม
นะครับแล้วก็ไม่ทานเนื้อสัตว์เยอะเกินไปนะครับเนื้อสัตว์เยอะเกินไปมันก็เป็นโปรตีนชิ้นหนึ่งโปรตีนมันก็จะเปลี่ยนเป็นพวกยูเรียใช่ไหมฮะก็เป็นของเสียที่ต้องไตต้องชำระต้องทำงานหนักนะครับแล้วไขมันตัวไม่ดีนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ไขมันตัวไม่ดีเนี่ยมันไปทำให้ไตมันอุดตันนะครับ
อืม
ในตำรา5ธาตุของจีนเนี่ย น้ำ ในตำแหน่งของไตเนี่ยเขาบอกปัสสาวะหรือก็ไม่ก็มันเหลวนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไตเนี่ยต้องดูแลให้ดีเพราะฉะนั้นไขมันที่ทานเข้าไปนี่สำคัญมาก
อืม
และในแพทย์องค์รวม แล้วก็มาดูแพทย์แผนปัจจุบันแพทย์ปัจจุบันบอกไตเนี่ย บอกว่าไตเป็นตัว กำเนิดในตัวกรดอะมิโนขึ้นมาเขาเรียกกรดอะมิโนแอลคาร์นิทีน
ค่ะ
กรดอะมิโนแอลคาร์นิทีนเนี่ยมันมีหน้าที่เปลี่ยนไขมันให้เป็นพลังงาน
อืม
นะครับ ที่ว่าคนเป็นฟอกไตเสร็จเนี่ยคนที่ทำฟอกไตหรือมีปัญหาโรคไตเนี่ยกรดอะมิโนแอลคาร์นิทีนตัวเนี้ยมันถูกหลุดไปพร้อมกับการฟอก
อืม
แล้วก็มีการสูญเสียมันทำงานไม่เต็มที่
ค่ะ คือฟอกออกไปหมดเลย
ถูกต้องฮะแล้วก็ของเสียที่มีอยู่ในเลือดก็เยอะมาก
ค่ะ
ของที่เป็นไขมันที่จะเปลี่ยนเป็นพลังงานก็เยอะมันไม่สามารถเปลี่ยนได้เพราะว่ากรด
อืม
อะมิโนแอลคาร์นิทีนในตัวคาร์นิทีนไม่สามารถทำได้
อืม
ที่ว่าน้ำมันตัวที่ผมแนะนำเนี่ย มันสามารถ ไปเปลี่ยน ไขมันให้เป็นพลังงานได้และไปให้พลังงานกับเซลล์ทันที
ค่ะ ค่ะ
และกำจัดของเสียได้
อืม
มันก็สามารถรักษาต้นเหตุได้ แล้วคนที่เป็นโรคไตเนี่ยจะมีปัญหากินเป็นพังผืดที่ไตเพราะไอ้ตัวถุงเนฟรอนที่เป็นล้านๆถุงเนี่ยเวลามันเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
คนเป็นโรคไตเนี่ยมันก็ไอ้ถุงตัวนี้มันจะเกิดการสูญเสียถึง 80% มันถึงจะแสดงอาการออกมาว่าเจ้านายฉันเป็นไตวายเรื้อรังแล้ว
อืม อืม คือกว่าจะรู้ก็เป็นมากแล้ว
โอ้ใช่แล้วมันสายไปเสียแล้วฮะ
ค่ะ อืม
เวลามันเป็นขึ้นมา 80% ตัวนี้มันจะเป็นพังผืดที่ไต
ค่ะ
ไอ้ตัวกรดไขมันเนี่ยที่ผมทำขึ้นมาตัวนี้มันจะไปช่วย แก้อาการพังผืดตัวนี้ได้
อืม
แล้วปัญหาเนี่ยคนจีนก็บอกว่าปัญหาเลือดคั่ง
ค่ะ
เลือดคั่งเนี่ยมันเป็นภาวะที่ว่าเส้นเลือดเนี่ยมันตีบ
อืม
นะครับเลือดมันหนืดนะฮะมันเป็นลิ่มเลือด
ค่ะ อืม
เลือดมันอุดตัน ทำให้ชี่ไม่เดิน
ค่ะ
น้ำมันตัวนี้มันจะไปทำให้ทะลุทะลวง
อืม
ทำให้ชี่มันเดิน
ค่ะ
ชี่มันเดินชี่เดินเลือดก็เดิน
อา
น้ำก็ตามมา
คือคุยกับอาจารย์มาหลายสัปดาห์เนี่ยนะคะแพทรู้สึกว่าน้ำมันตัวนี้ของอาจารย์เนี่ย ต้องเปลี่ยนชื่อเป็นน้ำมันวิเศษ
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ
อย่างนี้คุณผู้ชมจะมีวิธีพิสูจน์ได้ยังไงคะหรือว่าใครเป็นอะไรอยู่ลอง
ครับเดี๋ยว
อา
ผมเอาเคสตัวอย่างขึ้นมาอย่างคุณป้าอำไพสนจด
ค่ะ อืม
คุณป้าตอนนี้อายุ83ปี
ค่ะ
ฟอกไตอาทิตย์ละ3ครั้ง
ค่ะ
นะครับ คุณป้าเนี่ยจะมีค่าไตเนี่ยปกติค่า BUN เนี่ยคือค่าของไตเนี่ยมี 2ค่านะครับ
อือฮึ
BUN กับครีเอตินีน
ค่ะ
BUN เนี่ยต้องไม่เกิน
ค่ะ
20 ของคุณป้าขึ้นมาที่ 90 นะครับค่าครีเอตินีนเนี่ยต้องไม่เกิน 1.7 ของป้า
ไป90 ค่ะ
7.83
อืมเรียกว่าเป็นโรคไตเต็มขั้นเลย
ใช่ครับฟอกไตอาทิตย์ละ3ครั้งเวลาฟอกไตมาคุณป้าอายุมากขนาดนี้ฟอกไตเสร็จแล้วก็เพลียอ่อนล้า
ค่ะ อืม อืม
ผิวนี่ดำคล้ำคันแห้งนะครับ
อืม
แล้ว แกไม่อยากทำอะไรวันๆเอาแต่นอน
อืม
นะครับ ก็เราก็แนะนำเรื่องอาหาร
ค่ะ
แล้วก็แนะนำต่างๆ แล้วก็ทานน้ำมันตัวนี้ หลังจากทานไปประมาณ 3-4 เดือน
ค่ะ
ค่าของไตลงมาอยู่ที่ 18 จาก
อืม
90 นะครับ
ค่ะ
และค่าครีเอตินินลงมาที่ 3.65 นะครับ ทั้งสองค่าเนี่ยนะครับ เป็นการตรวจหลังการฟอกทั้งนั้นเลย
อืม
นะครับ ทั้งสองค่า
ค่ะ
นะครับ ของคุณป้าเราให้ทานเข้าไป อาการผิวพรรณ จากแห้งดำคล้ำ
อืม ค่ะ
แล้วก็คัน กลับมาเป็นปกติหมด
คือจะเห็นความแตกต่างได้ชัดเจนเลย
ครับทาน
อืม
น้ำมันตัวนี้นะทานเข้าไปเสร็จเนี่ยจะสังเกตง่ายๆเลยคือว่า อาการที่เราเพลียอยู่เราจะไม่เพลีย
อืม อืม
นะครับ มันจะไม่เพลียและป้าคนนี้ขึ้นมาซักผ้าถูบ้านทำความสะอาดบ้านทำกับข้าวทานเอง
คือเรียกว่าเปลี่ยนเป็นคนใหม่เลยว่าอย่างงั้น
มีแรงที่ ทะเลาะกับลูกๆได้ครับ <laughs> ครับ
<chuckles> อันนี้ถือว่าเยี่ยมเรียกว่าคุณภาพชีวิตของคุณป้าดีขึ้นแต่ของลูกๆไม่แน่ใจเอ๊ยไม่ใช่
ครับ
คือก็จริงๆนะคะถ้าสามารถคนเราเนาะถ้าต้องนอนอยู่เฉยๆไม่มีแรงทำอะไรเนี่ยก็เหมือนแบบว่า
<laughs> ใช่ครับ
<tsk> ชีวิตไร้ค่าหมดความหมายไปเลยพอทำอะไรได้มาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็เรียกว่าปรับเปลี่ยนคุณภาพชีวิต
ใช่ครับ ครับแล้วผมก็แนะนำคุณป้าเนี่ยคืออยากให้แนะนำให้ทางผู้ชมทางบ้านเนี่ยนะครับ
อืม
วิธีการดูแลไตเนี่ยจะไตคือธาตุมันคือสีดำธาตุมันสีดำเนี่ยมันชอบอาหารที่เป็นสีดำ
อืม
นะครับอาหารที่เป็นสีดำเห็ดหูหนูเนี่ยตรงกับเขามากเห็ดหูหนูดำเนี่ยตรงกับเขามากเฉาก๊วย
ค่ะ ค่ะ อา
ลูกสำรองเห็นไหมฮะ
อืม
พวกของพวกนี้จะช่วยได้ดีนะฮะ
ค่ะ
ที่ว่าผมแนะนำอย่างนี้ให้ทานอะไรที่เป็นบำรุงหยินที่ไตเนี่ย
อืม
บำรุงชี่ที่ไตเนี่ยก็มีเห็ดหูหนูดำ
ค่ะ
เห็ดหูหนูขาว
อืม
ที่เคยสูตรเดียวกับที่บำรุงตับนะฮะ
บำรุงตับค่ะ
เห็ดหูหนูดำเห็ดหูหนูขาวแปะก๊วย
อืม
นะครับแล้วก็เก๋ากี้นะครับ
ค่ะ
เอามาต้มหรือมาตุ๋นรวมกัน
อือฮึ
แล้วก็ใส่น้ำตาลพอหวาน
ค่ะ
น้ำตาลทรายแดงนิดเดียวพอนะฮะไม่ต้องเยอะนะครับ
อือฮึ
มันจะช่วยไตเลย
โอ้โฮสูตรนี้บำรุงได้ทั้งตับทั้งไตเลยค่ะ
ครับแล้วในระหว่างวันเนี่ยเราอาจจะหาไอ้ลูกไตใบนะครับลูกไตใบที่เกิดตามต้นไม้ของเราเนี่ยเอามาต้มนะครับตัวนี้ขับฉี่ได้ดีมาก
อือฮึ อะฮะ ค่ะ อืม
ขับปัสสาวะได้ดี แกนสับปะรดนะครับหรือไม่ก็อ้อยนะครับเอามา
ค่ะ
ใส่น้ำแล้วต้มมันก็ช่วยไล่ของเสียในร่างกายได้
อืม ค่ะโอ้โฮในวันนี้นะคะมีเคล็ดลับมีสูตรมาบอกกันหลายสูตรทีเดียวนะคะต้องจดกันให้ทันนะคะเพราะว่าอาจารย์รุตมาแต่ละสัปดาห์เนี่ยมีเคล็ดลับดีๆมาฝากเราอยู่ตลอดเลยวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์รุตนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะเราคุยกันมาหลายสัปดาห์แล้วนะคะคุณผู้ชมคงจะพอจับได้แล้วว่าเรื่องของอาหารการกินเนี่ยสำคัญต่อร่างกายแค่ไหนนะคะและแน่นอนว่าอาจารย์รุตในสัปดาห์ต่อๆไปก็จะมีเคล็ดลับดีๆมาฝากเราอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ Eat am R ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ